วิธีเอาคืนคนที่เกลียดและนินทา 1. เงียบและปล่อยให้ความสำเร็จพูดแทนคุณ จงพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่พวกเขาไม่มีทางที่จะไปถึง 2. คือยิ้ม ยิ้มให้แล้วทำเหมือนพวกเขาไม่มีตัวตน 3. ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาเคยบอกว่าคุณไม่มีวันทำได้ 4. จงสงบนิ่งแต่เด็ดขาด ยิ่งเขาโกรธเกลียดคุณมากเท่าไหร่ คุณต้องยิ่งนิ่งขึ้นมากเท่านั้น 5. คนที่ใจร้ายจะแพ้คนใจดีเสมอ โดยเฉพาะเมื่อใจดีแบบไม่แคร์เขา คือเราจะทำความดี ไม่ต้องสนว่าเขาจะด่าเราว่ายังไง 6. จงสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสุขที่แท้จริง คือเสียงเอาคืนที่ดังที่สุด 7. จงเมตตาพวกเขา คือตอบแทนพวกเขาด้วยความเมตตา แล้วเดินผ่านเรื่องนี้ไปอย่างภูมิฐาน คนที่ให้อภัยได้ คือคนที่จะอยู่เหนือทุกเกมดราม่า จงสงสารแล้วก็เมตตาเขาเถอะ สุดท้ายจง